วันนี้ก็จะขอกล่าวในเรื่องของภัยจากอารมณ์ ก็พอมีเวลาก็เลยแต่งออกมาเป็น กลอน ก็ขอให้ท่านได้ ฟังดู เมื่อผู้คนสับสนอลหม่าน มีภัยพาลครอบงำจิตใจตน ความทุกข์สุขมาจากภัยในอารมณ์ ต่างมืดมนไม่ทำความรู้ให้เกิดมี ถ้ารู้ดีว่ามีภัยเข้ามาแล้ว จงรู้แนวทางพาใจเราหลบหนี จากอารมณ์ที่ครอบงำใจเรานี้ รู้วิธีมีสติระวังภัย จงตื่นรู้ว่าจิตใจเป็นเช่นไร ตื่นให้ได้ว่าอารมณ์เป็นเช่นนี้ อย่ามัวเมาในอารมณ์นี้เป็นดี รู้ตัวนี้จึงเป็นวิธีกำจัดภัย รู้จักเหตุสิ่งใดทำให้อารมณ์เกิด รู้จักเพิกถอนสิ่งนั้นไม่หวั่นไหว รู้จักลักษณะพระไตรลักษณ์เป็นเช่นไร รู้จักวางใจได้เป็นมรรคา ความวุ่นวายอยู่บนโลกที่เราเสพ อายตนะภายในเสพสิ่งใดมา เกิดนำพาความรู้สึกขึ้นในใจ ถ้าใจหลงตามความรู้สึกเกิดมานั้น จิตไม่ตั้งมั่นพาใจเราหวั่นไหว ทุกข์และสุขเกิดขึ้นมามีในใจ อวิชชาความไม่รู้ในความจริง จิตเป็นนายกายเป็นเบ่าจึงเป็นเหตุ จิตสั่งกายให้เป็นเหตุให้เกิดผล จิตลุ่มหลงตามอารมณ์จึงทุกข์ตรม หมดทุกข์ตรมด้วยสติเห็นจิตเอ่ย ขอฝากกรอน บทที่ว่าเรื่องของอารมณ์นี้ให้ท่านไปพินิจพิจารณา ในการใช้สติให้รู้ทันอารมณ์นะเราถึงจะเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปตามหลักขององค์พระไตรลักษณ์ เห็นแล้วก็ปล่อยวาง ไม่ใช้ชีวิตด้วยอารมณ์นำหน้าใช้ชีวิตด้วยสตินำทางอันนี้จึงเป็นแนวทางที่เราจะนำพาชีวิตของเราให้ออกจากความทุกข์ด้วยการนำสติเข้าไปพินิจพิจารณาในชีวิตของเราไว้ให้มากไว้อยู่เสมอ ขอฝากทุกๆท่านไว้ขอเจริญพร